สวัสดีครับมาพบกับซีรีส์นะครับในเรื่องของการสอนเขียน อักขระพยัญชนะขอมนะครับอันนี้ก็เป็นตอนที่หกแล้วจะเป็นวรรคสุดท้ายเขาเรียกว่าปะวรรคนะครับปะวรรคเนี่ยก็ประกอบไปด้วยปอปาผอพึ่งพอพาน พอสำเภาและมอม้านะครับ มีอักขระมะนะครับหรือมอม้าเนี่ย เป็นที่สุดของวรรคนะ ปะพะนะครับเป็นอักขระอโคสะ พระพมะเนี่ยก็จะเป็นอักขระโคสะนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อักขระชุดนี้ใช้บ่อยนะ โดยเฉพาะปอปาเนี่ย นะครับ ตัวเชิงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเชิงของ ยอยักษ์นะ ยอยักษ์ก็จะไปอยู่ในเรื่องของเศษวรรคนะเอาว่ากันเรื่องของปอปาก่อนนะครับ วิธีการเขียนปอปานะครับอ่ามันมันจะคล้ายๆกับลักษณะการเขียนทอทหารกับนอนหนูเนาะมันจะขัดกับความรู้สึกนิดนึง จะเขียนแบบนี้นะฮะจริงๆตัวอ่ะนี่ก็จะเขียนและคล้ายๆกันแหละแต่ทีนี้ผมอยากให้เราดูและจำ เพราะอักขระเนี่ยช่วยกันไม่ได้นะครับช่วยกันไม่ได้เลยนะต้องจำเอานะ จำแล้วก็ จะไปปรับปรุงวิธีเขียนให้มันถูกตักถูกอะไรก็ว่ากันไปทีนึงไงปอปาก็เขียนนี้นะครับ ขีดมานะครับดูตัวสำเร็จก่อน ใครไม่เป็นดูตัวสำเร็จก่อนนะครับปอปาเป็นแบบนี้นะเราจะเขียนให้เป็นแบบนี้ยังไง ขีดนะครับปอปาปึ๊บ นะ นะครับ ส่วนมงกุฎนะครับเรามาเขียนทีหลัง อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ ก็ได้อันนี้นี่คือวิธีการเขียนของเขาดั้งเดิมนะครับแต่ปอปาบางคนก็เอาง่ายนะคนเรียนคนเรียนอักขระใหม่ๆเอาง่ายเขียนอย่างนี้เลยผมก็เคยเป็นแบบนี้นะครับ นะ เพิ่งจะมาชาววังกับเขาตอนหลังแล้วเนาะเออ แต่ก็อยากให้รู้ว่าเออมันก็เขียนคือรูปมันเป็นอย่างนี้เนาะจำให้ได้ก่อนนะเราจะมาเขียนให้มันถูกต้องก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะพอปาปึ๊บปึ๊บอ่า อันนี้มันก็จะสะดวกนะในเขียนเวลาที่เขียน อ่าอักขระนะครับ เชิงของเขานะครับจำผอพึ่งภาษาไทยไว้นะเชิงเขาเหมือนผอพึ่งเลยครับเขียนวงกลมนะเป็นหัวอย่างนี้ผอพึ่งก็จะเขียนนี้นะนี่คือผอพึ่งไทยเนาะ แต่เชิงปอปาจะยืดออกมา นี่ครับ เจอบ่อยนะครับในคัมภีร์โบราณนะ ตัวนี้จะไปหลงกับตัวยะนะบางคนเขียนยะหวัดเหมือนปอปาเลยต้องดูบริบทของมันด้วยนะครับว่าคาถาก็คือคาถาอะไรนะ พอพึ่งนะครับตัวสำคัญที่จะไปเจอคล้ายๆกับตัวทอธงนะตัวทอธงนะครับ แต่ทอธงเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะพอพึ่งเนี่ยเขาจะหัวม้วนแบบนี้ อ่าคลิปที่แล้วดูทอธงมาแล้วเนาะพอพึ่งเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อ่าลุกขึ้นมาอย่างนี้ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็หัวคล้ายชอช้างนะครับชอช้างไม่มีหัว นะครับทอทงหัวเหลี่ยมมีหยักข้างบนนะครับผอผึ้งคล้ายๆชอช้างแต่ขึ้นไปแบบนี้นะ อันนี้คือ ตัวผอผึ้งนะ ส่วน ตีนผอผึ้งก็นึกถึงผอผึ้งไทยนะครับอ่าผอผึ้งไทยเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเขียนอย่างนี้เขียนวัดแต่หางเนี่ยเราเก็บแบบนี้ ตวัดขึ้นไป นะ จำง่ายมากจำผอผึ้งไทย นะครับสำหรับเชิงของผอผึ้งจำผอผึ้งไทยและตวัดหางเข้าแบบนี้ พอพานนะครับจำอักขระตอเต่าไทยไว้นะ พอพานเขียนอย่างนี้ครับเหมือนอักขระตอเต่าไทยฟึบฟึบอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ แต่ เชิงของพอพานเนี่ยจะต่างไปนะครับจะคล้ายๆเชิงของจอจาน แต่พอพานจะมีเหลี่ยมแบบนี้ครับ อ่านี่ นะครับก็แล้วแต่จะเขียนนะครับ มันจะไปเจอเชิงที่คล้ายๆกันคือวอแหวน วอแหวนพอพานจอจานนะสวาเนี่ยคล้ายๆแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูบริบทของคำเนี่ยก็จะดูว่าพอพานมันก็จะเหลี่ยมกับเขาหน่อยนะครับ พอสำเภานะครับคล้ายกับพอสำเภาไทยเลยครับเขียนพอสำเภาไทยก็ได้ใครเขียนไม่เป็นนะอ่ะพอเภาแล้วก็ นี่พอสำเภาไทยเนาะก็เพิ่มมันนี้มานิดนึง หางตวัดนิดนึงแล้วก็เพิ่มมงกุฎอีกนะครับสองหยักหนึ่งสองสะบัด นี่คือพอพานส่วนเชิง ของพอพานเนี่ยอักขระขอมก็เขียนภาษาไทยนะครับพอพานเนี่ยภาษาไทยเนี่ย แต่ว่ามีมวลหางเข้าไปแบบนี้นะครับพักควานะ มอม้านะครับเขียนปอปลาได้มอม้าจะลักษณะคล้ายๆกันนะผมก็ชอบเขียนแบบนี้นะครับ เขียนเหมือนปอปลาเลยครับ ปึ๊บ เตรียมไว้นะครับแล้วก็ ข้างๆอ่าตรงกลางจะมีขีดนะครับมอม้า นะแล้วก็ มีมงกุฎของเขา อ่านี่คือมอม้านะเออบางคนเขียนแบบรวบรัดตัดตอนอย่างนี้ก็มีนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาง่ายเอาง่ายปึ๊บปึ๊บอ่า เกจินะครับไม่ต้องไปว่าหลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็จำเอาฮะ ถ้าท่านไหนเรียนแบบมุขปาฐะจำเอาก็เขียนแบบนี้ฮะแต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่สมาธิจิตเนาะอย่าไปปนกันนะเออไปเจอคนเขาเรียนพวกเขียนของมาโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเขาวิจารณ์นู่นนี่นั่นก็อย่าไปโกรธเขานะ ผมก็เคยเจอมาแล้วนะทุกวันนี้ผมก็เขียนถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่พยายามพยายามที่จะรักษานะครับรูปแบบให้มันสวยงามและถูกต้องเนาะ เออ อ่ะเขียนให้ดูอีกครั้งก็ได้ นะครับ อ่ะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอาจจะไม่ถูกอะไร คือคอร์สนี้นะฮะ ไม่ใช่สิคลิปนี้เนี่ย มันเป็นคลิปที่เราทำเพื่อให้ไม่มีกำแพงเรื่องของภาษาขอมเนาะเบื้องต้นอยากให้จำตัวรูปลักษณ์ให้ได้ก่อนนะ อ่ะเชิงมอม้านะครับหมูโมมาเกือบลืมแนะนำนอหนูนะฮะเชิงคล้ายๆกับนอหนูที่หันไปทางด้านขวาเนาะนอหนูแต่มอม้าเชิงเขาจะกลับกันครับหันไปทางด้านซ้ายแบบนี้ครับ อ่า พระวัดปากน้ำนะครับธรรมขันธะเนี่ยธรรมขันธะธรรมะคำว่าธรรมะเนี่ยนะครับเหมือนกันเลย ใช้เชิงมอม้าเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบ คลิปการสอนนะครับเขียนอักขระขอมในปะวรรคเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ